รายการคนรักสุขภาพ
สวัสดีค่ะ โอ้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนรักสุขภาพทุกท่านนะคะ วันนี้ท่านดื่มน้ำแล้วหรือยัง มันเป็นคำถามซึ่งวันนี้คุณกุ๊กมาแปลกๆนะวันนี้ดื่มน้ำแล้วหรือยังคำตอบบางท่านบอกว่ายังไม่ดื่มบางท่านบอกว่าดื่มแล้ว น้ำที่ท่านดื่มเป็นอย่างไรคะวันนี้เรามี ความรู้ในเรื่องของน้ำมาฝากท่านผู้ชมว่าในน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยนะคะวันนี้เราทานน้ำหนึ่งแก้วเข้าไปในน้ำนี้ประกอบด้วยอะไร แล้วน้ำนี้มีประสิทธิภาพอย่างไร ที่จะทำให้สุขภาพของท่านเนี่ยแข็งแรง เชื่อไหมคะว่าน้ำหนึ่งแก้วสามารถที่จะช่วยในเรื่องของทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงทำให้ไขมันต่างๆ ในร่างกายอันไม่พึงปรารถนาของเราเนี่ยลดน้อยลง เป็นอย่างไรแบบไหนนะคะเรามาชมจาก VTR ในเรื่องของน้ำดื่มอัลคาไลน์เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านค่ะ เชิญชมค่ะ
น้ำอัลคาไลน์น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
น้ำอัลคาไลน์สุดยอดเคล็ดลับสุขภาพดีของชาวหมู่บ้านอายุยืนในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ผลการวิจัยพบว่าการที่ร่างกายได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์ทำให้ร่างกายได้รับพลังงาน ความสดชื่น สุขภาพแข็งแรง และยังช่วยป้องกันโรคเสื่อมต่างๆ เพราะในน้ำอัลคาไลน์อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมาย ทั้ง 3 แก้วคือน้ำธรรมดา เราเติมสารอนุมูลอิสระลงไป แก้วแรกเราเติมน้ำดื่มทั่วไป สารอนุมูลอิสระยังอยู่ แก้วที่ 2 เราเติมวิตามินซีลงไป สารอนุมูลอิสระหายไป แก้วที่ 3 เราเติมน้ำอัลคาไลน์ สังเกตได้ว่าสารอนุมูลอิสระหายไปเช่นเดียวกับวิตามินซี น้ำอัลคาไลน์น้ำเพิ่มพลังชีวิต คุณจะรู้สึกได้ว่าสุขภาพดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น ไม่เป็นหวัดง่าย และประโยชน์อื่น ๆ เพื่อสุขภาพ
ทดลองดื่มน้ำอัลคาไลน์ได้ฟรี โทร 0888713929 0805869955 สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK
ความบริสุทธิ์จากแหล่งธรรมชาติ แหล่งน้ำบริสุทธิ์ สายน้ำแห่งชีวิตที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์นำสิ่งดีๆจากธรรมชาติสู่บ้านคุณ
Alkaline water in fourth step.
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณและคนที่คุณรัก เลือกสิ่งดีๆสำหรับทุกคนในครอบครัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK
Secret of Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวสุขภาพดีๆมาฝาก วันนี้เราจับกระแสสุขภาพดีจากต่างประเทศมาฝากกันค่ะ
Alkaline water in third step.
คุณผู้ชมคะน้ำสะอาดในแก้วนี้เนี่ยนะคะถ้าดื่มแล้วจะมีสุขภาพดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย น้ำแก้วนี้เขาเรียกว่าน้ำอัลคาไลน์หรือที่ภาษาไทยเรียกกันว่าน้ำที่มีค่าความเป็นด่างนั่นเองค่ะ ที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาฮือฮากันมากเลยว่าถ้าดื่มน้ำอัลคาไลน์แล้วจะทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นฟังอย่างนี้แล้วคุณสุภาพสตรีทั้งหลายจะ จริงเหรออย่าเพิ่งเชื่อค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับคุณหมอซึ่งศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำอัลคาไลน์มาอย่างละเอียดทีเดียวจะเป็นยังไงนั้นตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ต้นนั่งอยู่กับคุณหมอจักรกฤษภูมิสวัสดิ์ค่ะสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมออยากให้คุณหมออธิบายในเรื่องของการดื่มน้ำอัลคาไลน์เพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้นิยมกันมากเลยอยากจะทราบว่ามันเป็นยังไงกันบ้างคะ
ปกติร่างกายของเรามันจะมีความเป็นกรดด่าง
กรดกระด่างค่ะ
อยู่ระดับหนึ่งแล้วค่าความกรดด่างเขาจะวัดกันที่ตัวเลข ที่เรียกว่า pH คือถ้ากรดมากก็เป็นเลขน้อย
ค่ะ
ถ้ามากขึ้นเรื่อยจะเป็นด่าง ถ้าในเลือดเนี่ยจะประมาณ 7.35 ถึง 7.45 คือเป็นด่างนิดๆทีนี้เนื่องจากวิถีชีวิตปัจจุบันนี้เนี่ยเราเหมือนกับสร้างความเป็นกรดให้ร่างกายมากเกินไป
ค่ะ
เช่นอาหารการกินนะฮะ
อ่า
กินพวกจังฟู้ด
ค่ะ
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเป็นตัวดีเลยน้ำมัน
ค่ะ
ของทอด น้ำที่เป็นกรด อย่างเช่น น้ำอัดลม
อ๋อที่มีกรดเยอะๆโอ้
น้ำอัดลมนี่ pH 2 กว่า 2นี่กรดนะฮะ
ค่ะ
ร่างกายต้องการ 7 ร่างกายก็ต้องเสีย อะไรบางอย่างเพื่อทำให้ร่างกายมันกลายเป็นด่าง และสิ่งที่ร่างกายเสียง่ายก็คือ
ค่ะ
แคลเซียม เพราะฉะนั้นคนที่กิน อาหารเป็นกรดบ่อยๆ กระดูกจะพรุนง่ายกว่าปกติ พอกรดอยู่ในเลือดเยอะๆนะ
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นก่อนครับนึกถึงน้ำในท่อ ถ้ากรดเยอะๆ มันก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันกัด
มันก็กัด อ๋อมันกัด
เพราะฉะนั้นมันก็จะกร่อนง่าย พูดง่ายๆแก่เร็ว ปวดเข่าปวดข้อ
ถ้าสมมุติว่าเกิดเราต้องการภาวะความเป็นด่างเข้ามาในร่างกายนี้เราจะเติมด้วยวิธีไหนอย่างการดื่มน้ำอัลคาไลน์นี่มันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
น้ำก็เป็นอาหารประเภทหนึ่งที่เราต้องใช้ต้องบริโภคทุกวัน และน้ำที่เป็นด่างเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติที่น่าจะเหมาะสมกับชีวิตของความเป็นอยู่คนในเมืองก็พยายามเลือกน้ำที่มีคุณสมบัติเป็นด่างจะดีกว่า
ค่ะ
ผมเคยมีเคสหนึ่งนะฮะ เป็นผู้ใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องปวดเข่าเนี่ยปวดข้อบอกเอานี่ไปดื่มดูนะฮะ เอาน้ำแบบเนี้ยไปดื่มน้ำแบบนี้ดูแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกเฮ้ยพี่มันแปลกนะ ทานไปไม่เท่าไหร่เลยนะฮะรู้สึกเดินมันหายละไอ้ที่มันตึงๆปวดๆนะฮะเพราะว่าอะไร
เลยฮะกรุบกรับแกร็บเนี่ยมันดีขึ้นอะไรนะ
เพราะว่ามันเริ่มปรับสมดุลร่างกายไง
ค่ะ
มัน มีบางหมู่บ้านเขาเคยทำตัวอย่าง แล้วก็มีการศึกษาดูว่า เอ๊ะทำไมบ้านนี้คนถึงอายุยืน
ค่ะ
เขาพบว่าหัวใจแข็งแรงและอายุยืน เพราะน้ำที่เป็นอัลคาไลน์ก็จะช่วยได้
ค่ะ
น้ำที่ดีเนี่ย นอกจากเป็นด่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีค่า ORP ติดลบเยอะๆ มันย่อมาจาก
อ๋อ
Oxidative Reduction Potential
ค่ะ
คือความสามารถในการทำลายอนุมูลอิสระ มันก็จะสามารถที่จะไปล้างพิษได้มากขึ้น แล้วก็ มีโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
แทรกซึมเนื้อเยื่อได้ดี มีแร่ธาตุพอสมควร
ค่ะ แร่ธาตุที่ว่านั้นมันมีแร่ธาตุอะไรที่ถือว่าเป็นประโยชน์กับร่างกาย
ก็จะมีหลักๆก็จะมีพวกแคลเซียม
แคลเซียมค่ะ
แมกนีเซียม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆนะฮะอย่างเช่นโซเดียมบ้างนิดๆหน่อยๆช่วยเรื่องการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่พวกนี้นะฮะแร่ธาตุพวกนี้
แมกนีเซียม ค่ะ
ซึ่งเรามักจะขาด
ค่ะ
ในภาวะทั่วไปครับ
ได้ยินมาว่าการดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์เยอะๆอย่างน้ำอัลคาไลน์เนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเราดื่มบ่อยๆมันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของมะเร็งได้
ถามว่าช่วยมะเร็งได้ไหมผมไม่ได้บอกว่าน้ำนี้รักษามะเร็งนะ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำนี้มีส่วนในการช่วยป้องกันทำให้ร่างกายสมดุล เมื่อร่างกายสมดุลแล้วโอกาสที่เป็นมะเร็งก็จะเกิดขึ้นน้อยกว่า
ค่ะ
หรือคนที่เป็นแล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะความเป็นกรดมันลดลงมา
คุณหมอฮะอันนี้ถามเผื่อคุณสุภาพสตรีทั้งหลายเขาบอกดื่มน้ำอัลคาไลน์แล้วจะทำให้ เสื่อมช้าลงไม่แก่เร็วสุขภาพดีแล้วก็สวยขึ้นอันนี้จริงไหมคะอันนี้ถามแทนตัวเองด้วยค่ะ
คืออย่างนี้ฮะเมื่อร่างกายเป็นกรดเนี่ย อัลคาไลน์หรือความเป็นด่างจะช่วยทำให้มันชะลอได้เมื่อมันเสื่อมช้าลงไอ้ความยืดหยุ่นดีขึ้นเนี่ย การที่เลือดจะไปเลี้ยงผิวหนัง ผิวหน้าเนี่ยฮะมันก็จะเต่งตึงนะฮะแล้วก็
อืม
มีเลือดฝาดดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยคนในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมแนะนำเวลาเจอหน้านะว่าถ้าคุณไปอยู่ไอ้หมู่บ้านที่มีน้ำแร่ธรรมชาติแล้วไปกินจากบ่อไม่ได้เลยนะก็อาจจะต้องใช้วิธีหาเทคโนโลยีมาใช้ทำให้มันผลิตไอ้พวกนี้เข้ามา
อ่า ค่ะ
แล้วก็ดื่มสดๆ
ค่ะ
ก็จะดีกว่า
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะเรียกได้ว่าน้ำอัลคาไลน์นั้นเป็นน้ำที่เพิ่มพลังสุขภาพเพิ่มพลังชีวิตให้กับเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคุณหมอเทสกันดีกว่านะคะว่าน้ำอัลคาไลน์นั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระยังไงบ้างไปเลยค่ะเรามาดู test กันเลยนะคะคุณผู้ชมคะค่ะ
ครับวันนี้เราก็พามารู้จักคุณไพฑูรย์โตวรวิรัตน์นะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทดสอบน้ำดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวดูว่าทดสอบกันยังไง
ค่ะเอาละค่ะ
แก้วแรกนี่เป็นน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมจะมีความเป็นกรดเนี่ยประมาณ 3 แก้วที่ 2 นี่เป็นน้ำ RO นะครับ
ไม่มีแร่ธาตุ
เป็นคนละสีและเป็นสีเหลืองๆ
ก็จะออกมาเป็นกรดอ่อนๆประมาณ
กรดอ่อนๆเขียว
6 นะฮะแล้วนี่จะเป็นน้ำแร่นะครับฟ้าๆหน่อยนึงนะแล้วแก้วสุดท้ายนี้จะเป็นน้ำอัลคาไลน์
ๆจะฟ้าหน่อย เป็นสีม่วงเลย
ก็จะเห็นว่าเป็นสีม่วงมี pH ประมาณ 10 เลย
ส่วนทางนี้อันนี้เราเทสยังไงคะ
อันที่ 2เนี่ยจะ ทดสอบให้ดูว่าน้ำอัลคาไลน์มีความเป็นน้ำที่มีโมเลกุลเล็ก ถ้าสังเกตจะเห็นว่าน้ำอัลคาไลน์เริ่มทำละลายชาเขียวออกมา
ส่วนอันนี้มีน้ำมันด้วยยังหมายความว่าไงคะ
ครับ อันนี้จะแสดงให้เห็นว่าน้ำอัลคาไลน์เนี่ย
ค่ะ
มีความสามารถในการ ทำให้ไขมันแตกตัว
มันมี ความสามารถในการที่จะแทรกซึมไปในโมเลกุลน้ำมันได้ด้วยก็เลยทำให้น้ำมันเนี่ยมันแตกตัวได้ ง่ายขึ้น
นะคะส่วนอันนี้เป็นยังไงคะ
ท้ายนี้ก็จะทดสอบให้เห็นว่าน้ำอัลคาไลน์เนี่ยมีคุณสมบัติ การเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับมีค่า
ค่ะ
ORP ลบ น้ำทั้ง 3 แก้วเนี่ยเป็นน้ำ RO ธรรมดา โดยผมจะหยดสารออกซิแดนต์นะครับ
ค่ะ
ลงไปในน้ำผมจะใส่วิตามินซีลงไป
อ่า
นะครับ เมื่อเราใส่วิตามินซีลงไปเห็นไหมครับว่าน้ำใสขึ้น
ค่ะ อ๋อใช่สีเมื่อกี้เหลืองๆหาย
ครับ ในแก้วที่ 2 ก็ยังเป็นน้ำ
เป็นไงคะ
RO ปกตินะเราจะใช้น้ำแร่ เราจะเห็นว่าน้ำแร่เนี่ยไม่ได้ทำให้สารอนุมูลอิสระหรือตัวออกซิแดนต์เนี่ย หายไป
หายไปใช่
เพียงแค่เจือจางเท่านั้นเองแต่นี่เราจะ
ค่ะ
ใส่เบตาดีน แล้วเราใส่น้ำอัลคาไลน์ลงไป ก็น้ำก็จะใส ก็แสดงให้เห็นว่าน้ำอัลคาไลน์เนี่ยมีค่า ORP ลบมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคุณไพฑูรย์โตวรวิรัตน์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำอัลคาไลน์และขอบคุณคุณหมอจักริดภูมิสวัสดิ์ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
เป็นคนผิวแห้งแล้วก็นอนดึกก็จะตาแห้งนะคะแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยหลังจากที่ได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะก็ผิวพรรณก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นไม่แห้งแล้วแล้วก็โรคภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ก็หายไปแล้วค่ะ
เป็นคนนอนหลับยาก ปรากฏว่าได้ผลดีมากเลย เพราะว่า ทำให้แบบเราอะภายใน1อาทิตย์เนี่ยเรานอนหลับง่ายขึ้น อีกข้อหนึ่งก็คือเห็นผอมๆอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่แบบว่าคอเลสเตอรอลสูงมาก พอหลังจากทานน้ำอัลคาไลน์ไปได้2-3เดือนคอเลสเตอรอลลดลงไปลดลงไปแบบว่า เท่าปกติแล้วอะ
ทุกวันนี้ทานทั้งครอบครัว ก็รู้สึกว่ามันดี เพราะว่าเวลาทานไปแล้วเนี่ยมันก็ การขับถ่ายก็ดีขึ้น
หลังจากที่ดื่มน้ำอัลคาไลน์ในเดือนแรกน้ำหนักก็ลดลงจาก 53-55 เนี่ยเป็น 48-50 หลังจากนั้นประมาณ 1 ปีครึ่งที่ดิฉันดื่มน้ำอัลคาไลน์มาตลอดเนี่ยน้ำหนักไม่เคยขึ้นไปกว่า 50 เลยค่ะ
เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK น้ำเพิ่มพลังชีวิต ผู้เป็นผู้นำเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ในตลาดประเทศอเมริกาและประเทศเกาหลี ได้นำสิ่งดีๆจากธรรมชาติสู่บ้านคุณ โดยรูปแบบที่สวยงามมีให้เลือกหลากหลายสี วิธีการใช้ก็ไม่ยาก เพียงแค่คุณกดปุ่มเลือกระดับน้ำอัลคาไลน์ให้เหมาะกับคุณ pH 8.5 เหมาะสำหรับชงนมให้เด็ก pH 9.0 เหมาะสำหรับผู้เริ่มดื่ม pH 9.5 เหมาะสำหรับดื่มเป็นประจำ ดีสำหรับการชงชาจะได้น้ำชาที่เข้มข้นมีรสดีขึ้น pH 10 เป็นระดับที่มีความเป็นด่างหรืออัลคาไลน์สูง สามารถนำไปทำเป็นน้ำซุป และสามารถใช้นำไปล้างและแช่ผักผลไม้ เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ยังมีฝั่งที่ผลิตน้ำอะซิดิก ซึ่งน้ำมีค่าความเป็นกรดที่มีประโยชน์ต่อการทำความสะอาด เช่น pH 5.5 สามารถใช้ล้างหน้าซึ่งมีคุณสมบัติเทียบเท่าโทนเนอร์ pH 5.0 สำหรับใช้ล้างหน้าฟื้นฟูสำหรับผิวที่มีผดผื่น ลดอาการอักเสบของผิวพรรณ pH 4.5 เหมาะสำหรับไว้ใช้ล้างคราบต่างๆ pH 4.0 เหมาะสำหรับฆ่าเชื้อต่างๆ เช่น ล้างแผลเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีปุ่มกรองน้ำพิเศษสำหรับไว้ทานกับยา เรียกได้ว่าครบครันทุกเรื่องเกี่ยวกับน้ำเลยค่ะ
แหมถือว่าประโยชน์ครบครันจริงๆ และทราบมาว่าราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ เมื่อเทียบกับน้ำดื่มในท้องตลาด เรียกว่าประหยัดสตางค์ในกระเป๋าและยังสุขภาพดีอีกด้วย และสำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ความบริสุทธิ์จากแหล่งธรรมชาติ แหล่งน้ำบริสุทธิ์ สายน้ำแห่งชีวิตที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์นำสิ่งดีๆจากธรรมชาติสู่บ้านคุณ
Alkaline water in fourth step.
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณและคนที่คุณรัก เลือกสิ่งดีๆสำหรับทุกคนในครอบครัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK น้ำอัลคาไลน์น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
น้ำอัลคาไลน์สุดยอดเคล็ดลับสุขภาพดีของชาวหมู่บ้านอายุยืนในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ผลการวิจัยพบว่าการที่ร่างกายได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์ทำให้ร่างกายได้รับพลังงาน ความสดชื่น สุขภาพแข็งแรง และยังช่วยป้องกันโรคเสื่อมต่างๆ เพราะในน้ำอัลคาไลน์อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมาย ทั้ง 3 แก้วคือน้ำธรรมดา เราเติมสารอนุมูลอิสระลงไป แก้วแรกเราเติมน้ำดื่มทั่วไป สารอนุมูลอิสระยังอยู่ แก้วที่ 2 เราเติมวิตามินซีลงไป สารอนุมูลอิสระหายไป แก้วที่ 3 เราเติมน้ำอัลคาไลน์ สังเกตได้ว่าสารอนุมูลอิสระหายไปเช่นเดียวกับวิตามินซี น้ำอัลคาไลน์น้ำเพิ่มพลังชีวิต คุณจะรู้สึกได้ว่าสุขภาพดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น ไม่เป็นหวัดง่าย และประโยชน์อื่น ๆ เพื่อสุขภาพ
ทดลองดื่มน้ำอัลคาไลน์ได้ฟรี โทร 0888713929 0805869955 สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK
เป็นไงคะโอ้ได้ชมจาก VTR แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำอัลคาไลน์มีประโยชน์สำหรับตัวเราอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อท่านทราบแล้ว อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง การดูแลสุขภาพของเราจากน้ำง่ายมากค่ะ เพียงทานน้ำวันละ 8 แก้วขึ้นไป ก็ยิ่งโดยเฉพาะเป็นน้ำอัลคาไลน์ของเราแล้วนะคะที่สำคัญที่สุดนอกจากร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เรายังชะลอความชราอีกด้วยค่ะ วิธีการดูแลสุขภาพง่ายๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ทุกท่านจะต้องมีเป็นเจ้าของทุกครอบครัวเลยค่ะสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการคนรักสุขภาพ